นี่เรียบร้อย ตำบักฮุ่ง ตำบักฮุ่งปูไอ้กุ้งสด นี่ครับหน้าตาออกมาแนวนี้ละ โอ้ย มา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 กินนำกัน มีไข่เจียว ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับเชฟดาพาม่วนอีกตามเคย <coughs> มื้อนี้พามากินตำบักหุ่งกุ้งสดเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อุ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ อุ้ย นี่ แนวแกล้มหมากมะระ มะระขี้นก หมากตูผู้ แล้วก็ผักไอ้นี่ละ กาดนี่ละ นะ มีตอดแหนมใส่ไข่นำ โอ้ย เป็นตาคักขนาด มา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  กินส้ม กินส้ม บ้านเฮาเอิ้นกินส้ม กินส้มยามบ่ายๆ ใส่คำนี้ โอ้ย กุ้งตัวใหญ่นี่แหม อื้อหือ หมากมะระยัดเข้าไป เด็ดขนาด มันเข้า มันเข้าเนี่ย ยำมันแสบท้อง อื้อหือ คักว่ะ โอ้ย โอ้ย หมากมะระเนาะ โอ้ย กินกับหยังก็แซ่บบ่หมากมะระ ยกเว้นข้าวละซองบ่วะ มาเด้อ ไผอยากกินกับเชฟดาเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยาก โอ้ย กุ้งเห็นไหม โอ้ย เหงื่อปากคำใหญ่โพดบ่วะ ครับนี่ นะฮะ ให้เบิดเด้อเนาะ ตัวใหญ่ โอ้ กุ้ง โอ้ย งัดเข้าไป มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกิน โอ้ เผ็ดดีขนาด สวยๆ มาเนี่ย โอเคนะพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำตาแตกเลยกินเผ็ดเนี่ย ส่วงตื่นขึ้นมา ไผอยากแซ่บๆ ก็มาหาเชฟได้เด้อ โอเคนะครับเนาะ ฝากไปนะครับเด้อ คลิปเนี่ย โอ้ ส้มตำกุ้งสด โอ้ หมากมะระ อื้อหือ กุ้งอีกทีนึง อื้อหือ ฝากไว้นะครับเด้อครับ สวัสดีครับ